ค้างเฉย สวัสดีทุกคนครับผมนะ อยู่ เดี๋ยวมาเปิดการ์ดครับ งบน้อย สามร้อย ก็พอนะครับผมก็ของน้องน็อตนะครับ อ่าเมื่อวานเติมไป สองร้อย วันนี้จัดอีก สามร้อย บาท เดี๋ยวไปแลกก่อนนะครับผมก็ สามร้อย นะ เดี๋ยวจัดหมดเลยครับ สาม อ่ะโอเค อ่ะสามสิบสองเหรียญนะครับ งบน้อย สามร้อย ก็พอครับผม นะครับ ก็โอเค เอ้ยเขาของไงนะ วี พี สิบ ครั้ง โอเคจัดไป วี พี สิบ ครั้งนะครับ อ่ะ จัดไปครับ เห็นว่ามัน โอ้โหเฮียเอ้ย ขอดีเลยเถอะ ถ้าได้แบบไอคอนนะเฮียแม่งร้องกรี๊ดเลยเฮียเฮ้ย อันนี้ได้ลุ้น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 สิบครั้งนะ ร้อยห้าสิบเฮ้ยแต่ว่าแต่โบนัสไม่มาว่ะ เดี๋ยวไปรับนี่ก่อน ครับสามร้อยบาทน้องเขาบอกอยากได้ด็อกบาร์นะ โอ้โหเย็ดเข้ สิบครั้งก็ยี่สิบนะ โอเคจัดไป เฮ้ยทำไมมันไม่ได้ไอตัวนี้เลยวะ โบนัสไม่มาเลยนะ โบนัสไม่มาเลยอะ เฮ้ยไม่มาจริงว่ะ เฮ้ย เอาแม่แม่แม่เดี๋ยว refresh ไปก่อน ไม่มาว่ะ เฮ้ย ไม่มาว่ะ โบนัสไม่มาครับผม ไม่มาจริงๆครับ อืมผม แล้วก็สิบหนึ่งครั้ง ขอพันห้าเอาโหจัดไป เฮ้ย โบนัสไม่มาว่ะ ไปสิบครั้งสุดท้ายขอไอดีครับ พูดเลยนะ โอ้โห นึกว่าจะไม่มาละ มาหนึ่งนะ พอดีเลยครับผม <laughs> ไม่เงยเกือบไม่มาครับ เกือบไม่มานะ ได้สามอันพอดีก็เดี๋ยวไปกดครับ ไป ขอดีๆครับ หนึ่งพันเอ็ม มา โอ้โห แม่งเงยเดี๋ยวหนึ่งพัน เอ็ม ไม่มาว่ะ เกินไปอ่ะ ใช่ใช่เกินไปว่ะ เกินไปจริงๆนะ โอเคครับ สามร้อยบาท เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้กี่ เอ็ม นะ น้องเขาบอกว่าขอพันห้าพี่แม็ก อ่ะ นี่ผมตีเป็นศูนย์แล้วกันนะ เอาผมตีเป็นศูนย์แล้วกันนะ ขอพันห้านะ อืม โอ้ถ้าพันขอถ้าเหมือนพี่เจเมื่อวานนะ ถ้าแบบได้พัน เอ็ม เมื่อวานเนี่ยก็ก็โล่งแล้วนะ เมื่อวานเปิดได้พัน เอ็ม ว่ะ อืม เดี๋ยวไปดูเงินก่อนว่าได้เท่าไหร่ครับ พันห้าอุ้ย เงินพันห้าคงไม่ถึงนะ เมื่อวานสองเหรียญออกดี โคตรดีใช่พี่วันนี้ออกแค่รอบเดียวเองอะ แต่การ์ดก็ได้ลุ้นอยู่ไป เดี๋ยวไปลุ้นการ์ดดีกว่า เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปลุ้น top ห้าสิบนะ เดี๋ยวถ้าได้ตัว top นี่โหเย็ดเคเลยครับ นาบาสโหยแปดสิบแปดว่ะ เฮ้ย ร้อย เอ็ม ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ไม่น่าเกลียด เออวันออกดีวันนี้ไม่ออกว่ะ โอ้ย มาเดี๋ยวเราไปไปนี่กัน วันเหรียญออกดีมากเลยนะแต่วันนี้โบนัสไม่ออกครับ อืม โอ้โหเดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวไปทีละอันแล้วกัน อ่ะ ขอแบบดีๆแล้วกันน้องเขาตั้งไว้ประมาณพันห้าใช่ไหมบอกขอพันห้าเอเอ็มล้วนไม่ถึงว่ะโทษทีโทษที ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป บวกหนึ่งหรือบวกห้าที่จริง โรนลโดบวกห้ามาจบ ขอบวกห้า เฮ้ยมโนราสว่ะ เฮ้ย มโนราสหกร้อยกว่าล้านครับผม ก็เอาเรื่องอยู่นะครับก็โอเคอ่ะโอ้โหแม่งเฮ้ยถือว่าดีว่ะดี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  เฮ้ย มโนราสครับหกร้อยเอ็มก็ได้อยู่นะ อ่ะผมไม่ค่อยลุ้นแล้วกันไอ้พวกการพวกนี้ครับเดี๋ยวเราไปที่จริงอ่ะน่าลุ้นอะไรพวกเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย น่าลุ้นเอ้ยบวกสามบวกห้าขอบวกห้าแล้วกันปีไหนก็ได้ขอบวกห้าก็พอ บวกห้าก็พอครับ เฮ้ย โอ้โหเหี้ยแม่งเอ้ยปีนี้มันไม่ค่อยลุ้นอะไรโอ้โห ไอ้เหี้ยทุเรศว่ะสามบวกห้าบวกสามก็เกินไป ไปไปต่อไปต่อครับ โอ้โห พี เอ็น จี ผมไม่เท่าไหร่ว่ะเหี้ยแม่ง วากาสบวกสี่หกห้าเอ็ม เฮ้ยทำไมมัน ทำไมมันความเร็วมันเร็วจังวะร้อยเจ็ดเลยเหรอ อืมก็เดี๋ยวไปตัวนี้ก่อนนะครับ จะถึงไหมเนี่ย จะถึงว่าพันห้าเอ้ยถึงอยู่นะถ้ารวมตั้งแต่เอ้ย เบอร์สี่แค่เอ้ย โอ้โห วันละโอ้โหไอ้เหี้ย วันล้านว่ะพันเอ็มเลยเหรอ เฮ้ยเอานะ เอาคือเอาครับเอาคือเอาหนึ่งพันครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะว่าลานครับ หนึ่งพันเอ็มขายได้อยู่นะบวกหนึ่งนะ เออโอ้โหวาลานว่ะ วาลานว่ะเออสามร้อยบาทครับ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยเวล่าโอปักบาเฮ้ยพันเอ็มว่ะ เฮ้ยไอ้เชี่ยมันคุ้มแล้วเนี่ย สามร้อยบาทคุ้มกว่าพี่เจมอีกอะ ป๊อกบาครับผมแล้วก็เมื่อกี้ได้วาลานครับตัวละพันเอ็มว่ะ มือทองจัดว่ะเฮ้ย ป๊อกบาว่ะ เอาเอาคือเอาอ่ะวันนี้พูดเลยว่าเอาคือเอาอ่ะโอ้โหแม่งของจริงเว้ย เดี๋ยวผมแคปไว้ก่อนเว้ยผมแคปแคปไว้ก่อนไม่ไม่แคปแล้วไป เฮ้ยมาครับใบสุดท้ายครับ ขอแล้วกันนะ จริงๆก็ อืม จริงๆก็เอาป๊อกบาออกแล้วกันแล้วก็เอาป๊อกบาเข้านะสูตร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 อะไรไม่รู้ครับกะเดี๋ยวประมาณนี้อ่ะ กาก้าต้องมาแล้วอืมมา ก็ใบสุดท้ายคือใบนี้ครับ งบน้อยสามร้อยบาทก็คงพอครับคุ้มนะ สอง เอ็ม ได้ประมาณเกือบประมาณ สามพัน อ่ะสามร้อยก็โอเคอ่ะ น้องเขาบอกว่า อยากได้ กาก้าด็อกบาซีดานโรนัลโดแล้วก็อ่าชลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับผม เอาเมาส์คลิกที่ ซีดานแล้วกันแล้วก็ยืนหนึ่งครับกดหนึ่งค้างไว้นะครับผมก็ กาก้าเฮ้ยมันถูกไป เฮ้ยต้องมาเว้ย โอ้โหเยชิลี เฮซานเชสเฉย โอ้โหแม่ง top ห้าสิบแม่งได้แย่กว่าปีปกติอ่ะโอ้จาน เฮ้ยเอาคือเอาว่ะ ได้มาแปดร้อยนะครับแล้วก็ แปดร้อยใช่ไหม ป๊อกบาขายได้นะ ถ้าไม่ใช้ก็ขายได้ครับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับผม ก็บวกไปครับเป็น สองพัน เอ็ม นะ สองพัน เอ็ม วารานก็ วารานก็ขายได้อะขายสูงสุดได้ อีก หนึ่งพัน เอ็ม ครับเป็น สามพัน เอ็ม นะแล้วก็ มโนราสนะครับ โอ้โหได้ครับ สามพัน กว่าๆนะครับสำหรับสามร้อยบาทของน้องน็อตนะครับวันนี้คุ้มมากครับคุ้มมากนะ ประมาณผมให้ อ่าประมาณ สามพัน เอ็ม ครับสำหรับ น้องน็อตวันนี้คุ้มนะคุ้ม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 สามร้อยบาทน็อตคุ้มมาก คุ้มครับสุดๆคุ้มมากครับสามร้อยบาทได้ สามพัน เอ็ม นะครับผมโอ้โหคุ้มมากครับสุดยอด